อ้าวโอ้โหเขียนยิกยิกเลยคุณบี จบไปแล้ว
จบอีกหนึ่งคันค่ะ
Isuzu D-Max Auto นะฮะเห็นบอกว่าแถมน้ำยาเซตหนึ่ง Isuzu D-Max Auto มือเดียวป้ายแดง กุญแจ2ชุดลำดับที่1เลยนะ สุดยอดสุดยอดอ่ะ แถมอีกแล้วครับ นี่นิวบอกแถมอีกแล้วครับสตูดิโอเรานะเพื่อนๆนะครับถ่ายทำรายการแวะมาได้นะแถมอีกแล้วครับ โอ้โหแถมใหญ่เลยของแถมนี่ชอบจริงๆนะใส่อีกแล้วเหรอเนี่ย น้ำยาอีกหนึ่งชุด สุดยอดนะ แต่ความสะอาดล้างรถยางดำนะครับเคลือบเงา เพื่อนๆเอาไปลองใช้ดูนะครับใช้ดีแล้วบอกต่อด้วยนะนี่ครับผม
ไม่มีผิดหวังนี่ครับ
สุดยอดเลยนะ Merry Christmas นะครับอ่ะน้องนิวเดี๋ยวพาคุณอาไปเช็ครถก่อนนะครับเรียบร้อยไหม นะครับอ๋อมาคันนี้นะฮะมาจากนครปฐมใช่ไหมคุณพี่ ออกถือตะกร้ามาเลย <laughs> เธอไอ้นิวช่วยพี่ถือหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ ได้อยู่นะ ไปเช็ครถกันนิดนึงฮะ ตลาดเปิดครับวันนี้ Isuzu D-Max Auto มือเดียวป้ายแดงกุญแจ2ดอกศูนย์นะครับรถเดิมศูนย์เลยนะจ๊ะเครื่องเดิมสีเดิมเล่มเดิมทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะฮะ ABS Airbag คู่ด้วย นะครับผม งวดนี้อย่าลืมนะครับ697ได้นะที่นี่ชอบ แจกหวยด้วยได้ครับพี่สักนิดนึงฮะ1 2 3ชึบ โอเคขอบคุณครับ เรียบร้อย
ครับผม
นะครับเอานี่น้องใครครับเนี่ย
สวัสดีครับผมเด็กใหม่ครับผม
ทำไมไม่แต่งตัวเรียบร้อยฮะอ๋อนี่แผ่นดินไหวทีเดียวนี่คือ
ใช่พี่สะบัดสะบอมแล้ว
ปกเปิกโยกเลยนะ
ระวังตัวด้วยครับผม FC เป็นห่วงครับผม
ครับผม เรียบร้อยคุณพี่สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยฮะมาจากนครปฐมนะ
กาญจนบุรีด้วย
เอาเลยฮะ อ๋อมาจากหลายจังหวัดเลยนะฮะ Isuzu นะครับ D-Max Auto มือเดียวป้ายแดงกุญแจ2ดอกสตาร์ทติดชึ่ง ABS Airbag คู่กุญแจแท้2ดอกลำดับ1ในเล่มทะเบียน สุดยอดแรมแหววนะฮะน่ารักมากๆนะครับฝากน้องเอ็กซ์ส่งลูกค้าด้วยนะเดี๋ยวพี่รับลูกค้าอีกเจ้านึงอยู่
ได้ ได้พี่
ขอบคุณครับแมป
เรียบร้อยครับผมจบสดกันเป็นที่เรียบร้อยครับผม กับ Isuzu D-Max ของเราครับผม FC นี่ต้องบอกว่ามาถึงปุ๊บ ไม่ได้ลองรถเลยครับผมก็จบสดกันเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็ต้องขอบคุณ FC ท่านนี้มากๆครับผมที่เชื่อใจไว้ใจออกรถกับทางเรา PP Auto Car จัดให้ครับผม ฝากด้วยครับมา PP Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจขอบคุณครับผม